เออ รีวิวให้ลูกค้าดูหน่อย
รีวิวของใช่ไหมครับของที่มาสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ
ใช่
ของที่เพิ่งมาลงเมื่อคืนนะครับโอ้โหเพิ่งจะตื่นเลยนี่ครับ ก็เป็นตามนี้เลยที่เห็นอันนี้สีดำนี่จะไม่เกี่ยวนะสีดำจะเป็นของอีกชุดหนึ่งครับสุโขทัยนะครับก็จะประมาณนี้นี่สายพงสายพานสู้สูบฝาอะไรมากมายลูกสูบนี่ เห็นเห็นเลย นี่ นี่ นี่นะครับ ตามนี้เลยนี่ครับ ของเยอะมากมีตู้นะประมาณสามสี่ใบ ตู้สามสี่ใบแล้วก็สายพานเยอะนะสายพานนี่ตกประมาณสัก
อือหือ
สองร้อยเส้นนะครับ ประมาณสองร้อยเส้น นี่นะครับ เยอะมากเลย
ไม่เห็น
แล้วก็จะมี นี่พามาดูตรงนี้นะครับ ที่ตั้งซีลวดนะครับ ที่ตั้งซีลวด นี่ที่ตั้งซีลวดนะครับติดจองแล้วนะครับ มีคนจองแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วก็ชั้นวางยางนะครับ ชั้นวางยาง มีปั๊มลมนะครับ ปั๊มลมขายหนึ่งหมื่นสามร้อยลิตรสามแรงนะครับ
โอ้โห
แล้วก็สว่านแท่นนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับ จำไม่ได้ว่ากี่ speed หก speed มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ของอีกจิปาถะมากมายนะครับ มีลงมีล้อมีล้อแม็กนะครับ ใครสนใจนะครับชุดนี้เปิดด่วนเลยปิดด่วนนะครับสองแสนห้านะครับ ปิดด่วนได้เลยนะครับสองแสนห้านะครับ นี่นี่นี่ในตู้นี้ เบาะล้วนๆนะ เบาะประมาณยี่สิบสามสิบใบในนี้นะครับ เบาะเยอะมากนะครับ ของร้านนี้ก็จะเป็นพวกช่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ประกงประเคนสาย อะไรไม่รู้มากมายนะครับ เยอะมาก นี่คือช่างแน่ๆครับ ช่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครเป็นช่างนะครับ จัดได้เลย นะครับ ใครสนใจมาดูมาปิดได้เลยนะครับ ขอปิดด่วนก่อนนะครับ ส่วนแยกค่อยว่ากันนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจจัดได้เลย